สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ สามารถติดตามรับชมพี่บิวตี้ได้ทั้งหมด 4 ช่องทางเนาะ ก็คือช่องทางแรกเลยคือ Facebook ชื่อว่าสอบสภา Biwty_ Nurse นะคะ ส่วนอีก 3 ช่องทางนะคะ ก็คือ YouTube IG TikTok นะคะ ชื่อว่า Biwty_Nurse เดี๋ยวพี่บิวจะสะกดให้ฟังนะ BIWTY_NURSE ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ วันนี้พี่บิวตี้จะมารีวิวเกี่ยวกับเรื่องของพยาบาลนะคะ ในการฉีด sinovac 2 เข็มเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าที่พี่บิวมารีวิวเนาะเป็นการรีวิวจากประสบการณ์จริง อยากมาเล่าให้น้องๆฟังหรือคนทั่วไปฟังเนาะเนื้อหาบางอย่างก็คือพี่บิวอาจจะอ่านเจอจากบางที่หรือว่าศึกษาข้อมูลจากแต่ละที่อาจจะแตกต่างกันเนาะยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าพี่บิวจะมาเล่าอะไรให้ฟัง อย่างแรกเลยต้องบอกว่าพี่บิวอ่ะฉีด sinovac ไปทั้งหมด 2 เข็มตั้งแต่เกือบ 4 เดือนที่แล้วมั้ง ก็คือเข็มแรกพี่บิวฉีดไปประมาณ ช่วงเมษาเนาะจะเป็นวันที่ 21 เมษาเนาะ ก็เข็มหลังฉีดเข็มแรกอาการเป็นยังไงคะเป็นยังไงบ้างคะพี่บิวต้องบอกก่อนว่าพี่บิวไม่มีอาการอะไรเลยเนาะซึ่งผลข้างเคียงของ sinovac ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เนาะโดยรวมแล้วจะมีอย่างเช่นอ่อนเพลียปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อปวดข้อปวดแขนบริเวณที่ได้รับการฉีดคลื่นไส้อาเจียนแน่นหน้าอกมีไข้หนาวสั่น มีผื่นลมพิษท้องเสีย หรือมีอาการแพ้ชนิดรุนแรงเนาะ ก็จะบอกว่าพี่บิวไม่เป็นอะไรเลย แต่อย่างที่บอกเนาะ <laughs> เสียงสูงเสียงโตก็บางคนอาจจะมีอาการหรืออาการที่พี่บิวกล่าวมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าบางทีร่างกายของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไง บางคนอาจจะมีผลข้างเคียงบางคนก็อาจจะไม่มีอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยส่วนบุคคลด้วยนั่นแหละ ที่2พี่บิวฉีดวันไหนเข็มที่2ฉีดวันไหน ฉีดวันที่14พฤษภาคมเนาะก็ เข็มที่2อาการเป็นยังไงบ้างคะพี่บิว ก็ต้องบอกก่อนว่าเหมือนเข็มแรกเลยก็คือไม่มีอาการผิดปกติอะไรก็คือสามารถไปขึ้นเวรใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยได้ปกติไม่มีไข้ไม่มีอ่อนเพลียไม่มีอะไรเลยเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกว่า บางคนอาจจะมีอาการเหมือนที่บิวบอกเข็มแรกไม่มีอาการเข็ม2มีอาการอะไรอย่างงี้อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกันเนาะแต่ปรากฏ ปกติพี่บิวต่ำกลัว BP drop เหมือนกันแต่ว่าก็ไม่มีอะไรเนาะก็ปกติดีก็เขาให้นั่ง observe อาการแหละ30นาทีแต่ว่าหลังจากกลับมาแล้วก็ต้อง สังเกตอาการตัวเองด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังฉีดเคยเห็นคนแพ้ไหมคะพี่บิว ก็ต้องบอกก่อนว่าจากอันนี้จากประสบการณ์จริงเนาะก็วันที่พี่ไปฉีดอะแต่จำไม่ได้แล้วว่าเป็นเข็มแรกหรือเข็ม2นะ คือเห็นมีคนแพ้เหมือนกัน ก็ ที่เห็นนะที่สังเกตเขาก็คือจะเหมือนประมาณว่า BP drop หน้ามืดเหมือนจะเป็นลม แล้วก็มีผื่นขึ้นที่สังเกตได้ง่ายเลยคืออยู่ๆก็มีผื่นขึ้น อันนั้นก็อย่างที่บอกว่าจะอาจจะเป็นอาการแพ้ส่วนตัวเนาะแต่ว่าก็ ไม่มีอาการอะไรรุนแรงกว่านั้นนะ ก็แค่แพ้นิดหน่อยอะไรเงี้ยก็รักษากันไปตามอาการ ต่อไปsinovac 2 เข็มนี่ควรฉีดห่างกันเท่าไหร่คะ ก็sinovac 2 เข็มควรฉีดห่างกันประมาณ 21 วันหรือ 2-4 สัปดาห์ อย่างที่บอกไปของพี่บิวก็อยู่ประมาณ 20 กว่าวันนะ ที่ลองนับดูเนาะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ หลังฉีด มีโอกาสเป็นโควิดอีกไหมคะพี่บิว ต้องบอกก่อนว่าsinovacนะเป็นวัคซีน วัคซีน ขอโทษด้วย <laughs> บางทีพูดแล้ว อาจจะพูดผิดบ้างนะ เป็นวัคซีนเนาะ เชื้อเป็นหรือเชื้อตาย เชื้อตาย ก็คือเอาง่ายๆว่าการ ฉีดวัคซีนเป็นแค่การป้องกัน ก็คือง่ายๆว่าเป็นการสร้างภูมิให้ตัวเอง แต่ว่าเราก็ต้องมีการป้องกันด้วย ซึ่งsinovac จากการศึกษาเนาะคือเราอะหลังจากฉีดคือยังมีโอกาสป่วยได้ ก็คือเอาง่ายๆว่าไม่ได้ป้องกัน 100% เราต้องรู้จักป้องกันตัวเองด้วย แต่ การฉีดวัคซีนอะจะช่วยทำให้ลดอัตราการเสียชีวิต แล้วก็ลดความรุนแรงที่เราจะเข้าโรงพยาบาล หรือว่าจะนอน ICU เนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกอะ ปัจจุบันก็คืองานวิจัยมันยังค่อนข้างน้อยอยู่เนาะการศึกษาอาจจะยังไม่ครอบคลุมเอาง่ายๆก็คือฉีดไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ ก็คือเหมือนเป็นการป้องกันเบื้องต้น แต่ว่าเราก็ยังต้อง ป้องกันตัวเองนะ ใส่แมสตลอดล้างมือบ่อยๆ ก็คือพยายามป้องกันตัวเองเหมือนเดิมอะไม่ใช่ว่าจะปล่อยปละละเลยอะไรอย่างนี้เนาะ หลังฉีดภูมิขึ้นเท่าไหร่คะพี่บิวตี้ โอ้โห คำถามนี้จี้ใจดำมาก เดี๋ยวพี่บิวให้ทายเลข2มาก่อนตามมาด้วยเลข4มีตัวที่3ไหม ไม่มี ภูมิพี่บิวเท่านี้แหละ เฮ้ย sinovac 2 เข็ม ก็เอาง่ายๆ แต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ บางคนเพื่อนพี่อย่างนี้ใช่ไหม บางคนก็ภูมิขึ้น 250 อัพก็มี หรือบางคนอาจจะน้อยกว่าพี่บิวก็มีนะ 5 อะไรอย่างนี้เนาะ ที่บอกว่าสิ่งสำคัญเลยคืออะไร คือการป้องกันตัวเอง เอาง่ายๆว่า พยายามดูแลตัวเองเนาะใส่แมสตลอด ล้างมือบ่อยๆ พกแอลกอฮอล์ไปไหนก็พยายามดูแลตัวเอง หรือว่าทางที่ดีที่สุดก็พยายามอย่าไปไหนดีกว่า ซึ่งปัจจุบันนี้พี่บิวก็แค่ไปโรงพยาบาลกลับมานอนหอไปโรงพยาบาล ชีวิตวนเวียนอยู่แค่เนี้ย แล้วก็อยากให้ทุกคนก็ ดูแลตัวเองแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ยังไงก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ก็อย่าลืมติดตามพี่บิวนะคะ ได้ทั้งหมดกี่ช่องทางนะ 4 ช่องทาง ช่องทางแรกเลยคือ Facebook นะคะ ชื่อว่าสอบสภา Biwty_ Nurse ส่วนอีก 3 ช่องทางก็คือ YouTube IG TikTok ชื่อว่า biwty_nurse เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สุดท้ายนี้นะคะ พี่บิวตี้ขอฝากหนังสือไว้ด้วยนะคะ ก็หนังสือของเพจจะมีทั้งหมด 2 เซตนะคะ เซตแรกเลยก็คือเป็นหนังสือสรุป 8 วิชานะคะ จะเป็นเนื้อหาวิชาละเล่มเลยเนาะ ก็เซตหนึ่ง 1,952 บาท ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ก็คือ ซื้อหนังสือสรุป 1 เซต แถมฟรีข้อสอบ PDF เนาะ ไปให้ฝึกทำกันฟรีๆเลย แล้วก็ มีโปรโมชั่นส่งฟรีเนาะ สนใจแล้วสิ ก็หนังสือที่พี่บิวตี้จัดทำขึ้นนะคะ เนื้อหาเรียงตามบูปินเลย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก แล้วก็สีสันแต่ละเล่มคือน่าอ่านมาก ก็คือ 8 วิชาก็คือคนละสีกันเลยนะ แล้วก็เนื้อหาสั้นกระชับครอบคลุมอ่านแล้วเข้าใจง่าย ภายในเล่มนะคะ มีทั้งตารางเปรียบเทียบ มี mapping เชื่อมโยง มีเทคนิคจำมากมายจากพี่บิวตี้เนาะ แล้วก็ พี่บิวตี้คิดว่าอ่านเซตนี้สามารถนำไปทำข้อสอบ แล้วก็สามารถสอบผ่านสภาทั้ง 8 วิชาภายในรอบแรกได้อย่างแน่นอน หลายคนสนใจขึ้นมาแล้ว ก็สามารถสั่งซื้อหนังสือ ได้ทาง LINE Shopping นะคะ พี่บิวตี้แปะไว้ตามเพจเนาะ สามารถไปติดตามได้เลย ส่วนเซตที่2นะคะ เป็นเซต ของหนังสือแบบทดสอบ 8 วิชา ซึ่ง ก็แบ่งเป็นอย่างละวิชาเหมือนกัน แล้วก็เซต 8 วิชานี้ก็คือ เซตละ 1,992 บาทเนาะ หรือว่าถ้าใครจะซื้อแยกเป็นเล่มอะไรอย่างนี้ก็ได้หมดเลยนะ ซึ่งภายในเล่มที่พี่บิวบอกเหมือนกันเลยคือเรียงตามบูปินข้อสอบเรียงตามบูปินคิดดู แต่ว่าเล่มนี้จะเป็นเล่มขาวดำเนาะ แล้วก็อธิบายภายในเล่ม อธิบายเฉลยอ่ะค่อนข้างละเอียดเนาะ พี่บิวตี้ตั้งใจทำมาก ยังไงก็สามารถไป ซื้อได้ที่ LINE Shopping นะคะ ก็แยกเป็น เล่มเหมือนกันเลยนะ ก็คือ ถ้าสั่งทั้งหมด 8 วิชาก็คือส่งฟรีเหมือนกัน น่าสนใจขึ้นมาแล้วใช่ไหม แล้วก็แบบที่2เลยคือเป็นแบบไฟล์เนาะ ซึ่งแบบไฟล์มีทั้งเป็นสรุปเนื้อหา ถ้าเป็นสรุปเนื้อหา 8 วิชาเนาะก็ 2,100 บาท ซึ่งจะได้เป็นไฟล์ PDF ที่บอกไปเนาะ ก็จะได้เป็นไฟล์ PDF แต่ว่าจะมีลายน้ำเนาะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ LINE Shopping เหมือนกันนะคะ ก็สามารถซื้อทั้งหมด 8 วิชาหรือว่าซื้อแยกวิชาได้เลย แล้วก็ไฟล์อีกอันนึงก็จะเป็นเซตแบบทดสอบเหมือนกัน 8 วิชา เซตนี้ 8 วิชาก็ 2,152 บาท ซึ่ง เซตแบบ ไฟล์แบบทดสอบ 8 วิชานี้ก็ได้เหมือนกันเลย ก็คือได้เป็น เขาเรียกเป็นไฟล์ PDF เหมือนกันเนาะ ก็ที่บอกไปจะเป็นภาพขาวเนื้อหาจะเป็นขาวดำนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ LINE Shopping เหมือนกันนะ ค่ะส่วนแบบที่ 3 นะคะก็คือเป็น e-book นะคะ e-book ก็คือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เนาะเอาง่ายๆว่าประมาณว่าเหมือนอ่านนิยายในโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ ก็คือเราต้องไปโหลดแอปเขามา โหลดแอปเสร็จแล้วก็ไปสั่งซื้อหนังสือในแอปเนาะแล้วก็จะได้หนังสือมาในชั้นวางของตัวเอง แล้วก็ไปเปิดอ่านในนั้น ซึ่ง อาจจะ take note เพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ไม่ได้เนาะก็พี่บิวเปิดขายทั้งหมด 18 อีบุ๊กเลยนะ สามารถไปสั่งซื้อได้ผ่าน Ookbee นะคะ ก็พี่บิวไปแปะไว้ให้แล้วเนาะก็เป็นหนังสือเล่มอัปเดตทั้งหมดเนาะก็ล่าสุดหมดเลยนะคะ พี่บิวตี้คะแล้วมันมีตั้ง 3 อย่างเงี้ยหนูเลือกไม่ถูกเลยว่าหนูจะเลือกแบบไหนดี เอาเลือกแบบที่เราชอบเนาะ สำหรับคนอย่างแรกเลยสำหรับคนที่ชอบอ่านเป็นหนังสือเนาะก็ อยากให้เลือกซื้อแบบหนังสือดีกว่าเนาะเพราะว่าแบบหนังสือดียังไงคือ แบบหนังสือเป็นขนาด A5 นะคะ จะเป็นเล่มขนาดเล็กนะ แล้วก็สีสันน่าอ่าน สามารถ take note เพิ่มเติมได้ ถ้าเป็นพี่บิวตี้พี่บิวตี้ก็ชอบอ่านแบบหนังสือเนาะแต่ว่า แล้วแต่ละคนอะที่บอกก็คือชอบไม่เหมือนกัน ส่วนใครที่มี iPad iPhone อยากจะบอกว่าพี่บิวตี้คะหนูชอบอ่านใน iPad หนูชอบเข้าทำ Good Note หนูชอบเขียนเพิ่มเติม หนูแบบชอบมากเลยอะไรเงี้ยก็แนะนำให้ซื้อแบบไฟล์ ไปเขียนแล้วก็นำเข้าใน Good Note นะอย่างพี่บิวตี้บางอย่างพี่บิวตี้ก็เอาไฟล์มาอย่างเช่น เวลามีอบรมอะไรเงี้ยพี่บิวตี้ได้ไฟล์มาพี่บิวตี้ก็เอาเข้า Good Note แล้วก็ไปเขียนสรุปเพิ่มเติมหรืออะไรเพิ่มที่เราสนใจ หรือว่าเขียนเพิ่มในเรื่องที่ไฮไลท์เพิ่มอะไรอย่างนี้ ส่วนแบบที่ 3 ที่บอกว่ามันเป็นอีบุ๊กอันนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่ มี iPhone มี iPad อ่านอย่างเดียวค่ะพี่บิวเปิดชอบอ่านแบบนิยาย นึกถึงเมื่อไหร่ก็มาเปิด แต่หนูก็ไม่อยากเขียนอะไรเพิ่มนะ หนูก็อ่านเฉยๆอ่านแล้วก็เอาไปฝึกทำข้อสอบอะไรอย่างนี้ ก็อาจจะแนะนำเป็นแบบอีบุ๊กเนาะ ซึ่งแบบ PDF มันอาจจะมีลายน้ำไง บางคนอาจจะไม่ชอบพี่บิวหนูไม่ชอบลายน้ำอะไรอย่างนี้ ก็สามารถเลือกซื้อตามความต้องการตัวเองได้เลย หรือถ้าใครยังสงสัยตัดสินใจไม่ได้ สามารถทักมาถามความเห็นเนาะพี่บิวตี้ก็พูดเป็นกลางนะ ไม่ได้สนับสนุนแบบต้องซื้อแบบนี้นะอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เนาะโอ้ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายนะ